สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการให้แนวข้อสอบนะครับสำหรับ การสอบท้องถิ่นนะปี 68 ที่จะถึงในปลายปีนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราขึ้น part 2นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ การพิจารณาบทสนทนาที่มันยาวขึ้นนะครับ แต่ก็ยังเป็นการโต้ตอบอยู่นะครับ วันนี้มาต่อกันด้วยข้อที่ 3 เลยนะครับ ข้อที่ 3 นี้เป็นการสนทนาของ A กับ B เหมือนเดิมนะครับ A นะครับจะต้องพูดว่าอะไรนะครับ B ถึงอยู่ๆก็พูดว่า actually นะครับ actually ตัวนี้จดศัพท์นิดนึงนะ actually แปลว่าจริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วเป็นการเหมือนจั่วหัวเวลาจะพูดอะไรใช่ไหมครับ Actually I'm going to the city hall to cast my vote. Cast my vote จดศัพท์เลยนะครับ ตัวนี้แปลว่าไป ออกเสียงหรือว่าไปลงคะแนนเสียงนั่นเองนะครับ For mayor mayor ในที่นี้ก็คือเป็นเทศมนตรี สำหรับ ไปเลือกตั้งผู้แทนนั่นเองนะครับ คราวนี้ A ต้องพูดอะไรครับ B ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันกำลังจะไปที่ City Hall City Hall คืออะไรเอาจดศัพท์นิดนึงนะครับ City Hall ก็คือ ศาลากลางนั่นเองของประเทศไทยนะครับ City Hall จะไปเลือกตั้งครับ คราวนี้เรามาพิจารณา choice ครับ 4 ข้อนะครับ เราจะต้องพูดอะไร B ถึงบอกว่า อ๋อ ฉันจริงๆ แล้วจะไปเลือกตั้งที่ศาลากลางนะครับ choice ข้อที่ 1 ครับ Where are you heading today? Heading ในที่นี้ที่แปลว่าหัวนะครับ หมายถึงว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปไหนก็คือหัวคุณกำลังจะไปที่ไหน ประมาณนั้นนะ Where are you heading today? คุณกำลังจะมุ่งหน้าไปไหน นะครับ และ B บอกว่า เออ จริง ๆ แล้วเนี่ย ฉันกำลังจะไปที่ศาลากลางเพื่อที่จะไปเลือกตั้ง เออ ก็เป็นไปได้ข้อนี้นะ ติ๊กเอาไว้ในใจก่อนนะครับ ข้อที่ 2 ครับ Who are you talking to? Who are you talking to? คุณนะ Who คือถามว่าใครเลยนะครับ คุณคุยกับใคร แล้ว B ก็บอกว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วฉันจะไปที่ศาลากลาง ใช่ไหม มันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะ มันไม่เข้ากันนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อ 3 ครับ How do you get how ขึ้นต้นด้วย how จดไว้นะครับ ถ้าประโยคขึ้นต้นด้วย how เนี่ย มันเป็นการถามถึงวิธีการ ถามหา เหตุผล เออ ถามหาเหตุผลนะครับ How do you get to the city hall? นะถามวิธีการใช่ไหมว่าคุณจะไปที่ศาลากลางยังไง เออ จะไปยังไง B เลยบอกว่า อ๋อ จริง ๆ แล้ว ฉันจะไปศาลากลาง อ่ะ ใช่ไหมอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะ คุยกันยังไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อไปข้อ 4 นะ choice ที่ 4 ก็คือ I will vote for mayor. I will vote ฉันจะไปออกเสียง ให้กับเทศมนตรี B บอกว่าจริง ๆ แล้วฉันก็ทำไมครับ จะไปเลือกตั้ง คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ดังนั้นตัวนี้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือต้องเลือกข้อที่1นะครับ เลือกข้อที่1นะ ต่อนะครับ ไปด้วยข้อที่4นะครับ ข้อที่4นะวันนี้โจทย์ไม่ค่อยยากนะ ผมรู้สึกว่ามันก็มองแล้วมันก็มองออกเลยนะครับดู choice ไม่ใช่ดู choice ดูโจทย์ก่อนเลยครับ ข้อ 4 ครับ A กับ B A พูดว่าอะไรครับ I love reading ฉันชอบอ่านหนังสือสังเกตนะ มีไวยากรณ์ตัวนึงที่แฝงเข้ามานะครับ ก็คือ หลังจาก love เนี่ย แล้วตามด้วย verb ที่เติม ing ตัวนี้หมายถึงว่าชอบทำกิจกรรมอะไรครับ ว่าไป I love cooking ฉันชอบทำอาหาร I love reading ฉันชอบอ่านหนังสือเป็นต้นนะครับ Right now right now ก็คือณตอนนี้ I'm reading on ขอโทษครับ I'm reading a Stephen King book ฉันอ่านหนังสือ Stephen King อยู่นะครับ แล้วก็จุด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 แปลว่า จะต้องพูดว่าอะไรต่อครับ B ถึงตอบมาว่า not really ก็ไม่เชิงนะครับ not really ก็คือก็ไม่เชิง I don't like him ฉันไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่แสดงว่าอะไรครับ B ตอบมาเป็นอะไร ตอบมาเป็นความคิดเห็นใช่ไหม แสดงว่าตรงข้อที่ 4 เนี่ยนะครับ ตรง A เนี่ยนะเขาก็ต้องเป็นการพอเราบอกว่า เฮ้ย ฉันชอบอ่านหนังสือนะ ตอนนี้ฉันอ่าน Stephen King อยู่ แล้วก็ต้องถามความคิดเห็นใช่ไหม B เลยตอบว่า เออ ก็ไม่ใช่อ่ะ ฉันไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเราต้องมามองหาสิ่งที่หรือประโยคที่มันถามหาความรู้สึกหรือความคิดเห็นนั่นเองนะครับมาดูซิข้อ 1 ครับ ข้อ 1 เขาพูดว่าอะไรครับ Have you thought about what I have said? แปลว่าคุณได้คิดนะ thought ตัวนี้แปลว่าคิดได้คิดตามในสิ่งที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า B เลยบอกว่า ก็ไม่เชิง ฉันไม่ค่อยชอบเขาจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้นะ ข้อนี้นะครับ เออ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ ข้อ 2 ครับ Where did I go wrong? นี่เป็นประโยคเด็ดนะ เวลาที่เราไม่ค่อยแน่ใจว่าฉันทำอะไรพลาดหรือเปล่าที่ทำให้คนอื่นไม่ค่อยพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ย where พูดได้เลยนะคำนี้ก็คือ where did I go wrong? ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับ เออ จดไว้นิดนึงนะครับ ผิดพลาดอะไรตรงไหน เออ นะครับ ข้อ 3 ครับ Do you like Stephen King? คุณชอบ Stephen King หรือเปล่า และ B ตอบว่า not really ก็ไม่เชิงนะ ฉันไม่ชอบเขาอ๋อ ก็เป็นไปได้นะ เป็นการถามตรงๆเลยใช่ไหม หรือข้อ 4 ครับ How about some more drink ไปหาอะไรดื่มหน่อยไหมเฮ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลย เขาพูดถึงเรื่องหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อ 4 ตัดทิ้งเลยนะ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ดังนั้นส่วนที่เราน่าจะตอบได้ นะคือน่าจะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะ ก็ต้องเป็นข้อ 3 นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะบอกว่าฉันเนี่ยอ่านสตีเฟนคิงอยู่ แล้วคุณอ่ะชอบสตีเฟนคิงไหมบีก็บอกเอ้ยก็ไม่เชิงอ่ะฉันไม่ค่อยชอบเขา เออ ก็ประมาณนั้นน่าจะตอบข้อนี้นะครับ เป็นไงครับ 2 ข้อวันนี้ ได้ไหมก็ไม่ยากนะ ผมว่าไม่ยากเรามีสิ่งที่เราจะต้องจดตามแค่นิดหน่อยเองนะครับ เออถือว่าไม่ยากนะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีในการสอบนะครับ สวัสดีครับ